And the Oscar goes to Spider-Man Into the Spider-Verse.
ย้อนกลับไปในปี 2018 นั่นคือช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์หมุดหมายสำคัญที่ตอกย้ำว่าทิศทางของวงการแอนิเมชันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กว่า 2 ทศวรรษที่รางวัลใหญ่แอนิเมชันยอดเยี่ยม แทบจะผูกขาดอยู่กับดิสนีย์และพิกซาร์ที่สร้างมาตรฐาน และภาพจำว่าแอนิเมชัน3มิติควรมีหน้าตาแบบไหน
In your universe, there's only one SPIDER-MAN. But there is another universe. It looks and sounds like yours, but it's not. My name's Miles Morales.
SPIDER-MAN Into the Spider-Verse กระโจนเข้ามาทำลายทุกขอบเขตความเป็นไปได้ ผ่านเรื่องราวที่เหมือนจะยุ่งเหยิง แต่แก่นแท้กลับเรียบง่าย และเปี่ยมอารมณ์
When will I know I'm ready?
You won't. It's a leap of faith.
ผลงานที่ไม่มีมุมไหน สามารถใช้คำว่าธรรมดาได้ ทุกองค์ประกอบล้วนแปลกหูแปลกตา เห็นได้ชัดจากภาพของไอ้แมงมุมจากหลายจักรวาลที่ต่างมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างทรงพลัง ในแบบที่ภาพยนตร์คนแสดงไม่สามารถทำได้ Into the Spider-Verse คือผลงานระดับ Masterpiece ที่ย้ำเตือนเราว่าแอนิเมชันคือเครื่องมือในการเล่าเรื่องที่ทรงพลังแค่ไหน
Remember, what makes you different
Let's go!
is what makes you SPIDER-MAN.
Miles! Want to get out of here?
Oh, Gwen?
การมาถึงของภาคต่ออย่าง SPIDER-MAN Across the Spider-Verse ชวนตั้งข้อสงสัยว่าผู้สร้างเขาจะตีโจทย์อย่างไร ให้ได้หนังเรื่องใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วใครจะไปคิดใครจะไปคาด ว่าหนังเรื่องนี้จะสามารถทะยานข้ามทุกความคาดหวังอันสูงลิ่วได้อย่างกล้าหาญและสง่างาม
Anyone can wear the mask, but how you wear it, that's what matters.
เราสัมผัสถึงความพิเศษของผลงานชิ้นนี้ ได้ตั้งแต่ช่วงเปิดเรื่องที่วางตัวชัดเจนว่าหนังเรื่องนี้ จะท้าทายโครงสร้างที่มีมาอย่างยาวนานของ SPIDER-MAN ที่ต่างว่าด้วยการเสียสละ เพราะพลังอันยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
My name's Miles Morales. I'm SPIDER-MAN.
He's going to be here any minute.
แต่เคยคิดบ้างไหม ว่าชัยชนะและการสูญเสียที่เกิดขึ้น เป็นชะตาลิขิตที่ถูกกำหนดไว้ หรือแท้จริงแล้ว เราเองที่กำหนดทุกสิ่ง
You gotta promise, Miles.
I promise.
การผจญภัยในพหุจักรวาลของ Miles Morales ยังคงเต็มไปด้วยสีสันอันฉูดฉาด ฟอร์มการนำเสนอที่ไร้ขอบเขต กลายเป็นผืนผ้าขนาดยักษ์ ให้เหล่าผู้สร้างได้ปลดปล่อยความเป็นศิลปิน ปล่อยจินตนาการให้โลดโผนโจนทะยาน ในทุกท่วงท่าอย่างไร้ขีดจำกัด ไร้การประนีประนอม
Peter!
Miles!
Mayday! You have a baby!
I have a baby.
I'll take it from here.
ในเมื่อไอ้แมงมุมแต่ละคนต่างมาจากคนละจักรวาล นั่นก็หมายความว่าผู้สร้างสามารถเล่นสนุกกับลายเส้น งานออกแบบ โดยไม่ต้องคำนึงถึงความสมเหตุสมผล
It's not funny. Don't do that.
Across the Spider-Verse เปรียบดังจดหมายรัก ที่ตกแต่งแบบ collage art ซึ่งไม่ใช่แค่ในแง่ศิลปะที่เข้าขั้น Work of Art แต่ยังรวมถึงในแง่ความรู้สึก ที่ผู้สร้างพาคนดูนั่งรถไฟเหาะทางอารมณ์ สัมผัสให้ได้รู้ว่าชีวิตการเป็นฮีโร่มันไม่ง่ายเลยในทุกมิติ
I looked at my uncle and
Let me guess. He died?
แค่ชีวิตแบบคนธรรมดา เราก็ว่าเหนื่อยแล้ว กับการต้องแบกรับภาระความคาดหวัง จากทั้งเพื่อนๆและครอบครัว
Miles's grades are pretty good. A in AP Physics.
That's my little man.
And a B in Spanish.
What?
Woo, okay.
Miles.
Are you trying
Mira, that's
your mother?
การแอบสวมหน้ากากรับบทเป็นฮีโร่ก็ไม่ต่างจากการเพิ่มอีกหนึ่งชีวิต ในช่วงเวลาที่มีน้อยอยู่แล้ว ฮีโร่อาจจะได้เสียงเฮเมื่อพิชิตวายร้าย แต่เอาจริงแล้ว ช่วงเวลาแห่งการสรรเสริญเหล่านั้น มีอยู่เพียงน้อยนิด เมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่พวกเขาและเธอ ต้องโดดเรียนจนเกรดตกทำให้พ่อแม่ผิดหวัง โหนใยไปตามนัดสายเพราะต้องแวะกำราบผู้ร้ายข้างทาง
He's lying to you, and I think you know it.
หาก Into the Spider-Verse เป็นหนังที่ว่าด้วยความคาดหวัง Across the Spider-Verse คือหนังที่ว่าด้วยความในใจของคนที่ล้มลุกคลุกคลานเพื่อคนอื่น ทุกตัวละครต่างมีความในใจที่เก็บเอาไว้ แต่เขาและเธอต่างกลัวเหลือเกิน ว่าความจริงที่เก็บซ่อนอยู่ในใจ จะทำร้ายจิตใจของคนที่พวกเขาแคร์
It's just hard to see my little man not being my little boy all the time.
Yeah.
For years, I've been taking care of this little boy.
แม้ว่าทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นบนจอ นั้นจะแสน surreal เข้าขั้นเพ้อฝัน แต่อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลา 2 ชั่วโมง 20 นาที กลับรู้สึกสมจริงยิ่งกว่าหนังคนแสดง ในขณะที่บทภาพยนตร์ก็เล่นกับความเป็นมนุษย์อย่างน่าหลงใหล มีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมเสน่ห์ของการเป็นหนังจาก comics เนรมิตหลากโมเมนต์ ชวนให้เราตาลุกวาว ราวกับว่าได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
All stations, stop what you're doing and stop SPIDER-MAN.
You? What? Me?
สไตล์การนำเสนอที่แปลกใหม่ของแฟรนไชส์ Spider-Verse ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแทนที่ของเก่า แต่ถูกนำมาใช้เพื่อเฉลิมฉลอง ทุกความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้น ในบรรดาสื่อทุกแขนง ที่แปะโลโก้ของไอ้แมงมุม
I guess it can.
สุขจนเอ่อล้น คือคำจำกัดความที่ดีที่สุดสำหรับหนังเรื่องนี้ เราได้ยิ้ม เราได้เฮ เราได้เขิน เราได้ลุ้น เราได้เสียน้ำตา กับทุกช่วงเวลาที่ถูกร้อยเรียงกันอย่างประณีต
Send me home.
I can't do that.
I can do both! SPIDER-MAN always.
Not always.
What about Uncle Ben?
If not for Uncle Ben, most of us wouldn't be here.
นี่ไม่ใช่แค่หนึ่งในหนัง SPIDER-MAN ภาคที่ดีที่สุด แต่นี่ยังเป็นสุดยอดหนังภาคต่อที่ทุกคนใฝ่ฝัน หากรู้ตัวว่าคุณเป็นแฟนคลับตัวยงของไอ้แมงมุม อย่าพลาดชมหนังเรื่องนี้ในโรงเป็นอันขาด
Nowhere to run. My bad, everybody. There was somewhere to run.
Can't run forever, kid.
I can't lose one more friend.
Being SPIDER-MAN is a sacrifice.
You have a choice between saving one person and saving every world.
SPIDER-MAN Across the Spider-Verse วันนี้ในโรงภาพยนตร์ ห้ามพลาดกับบัตรสมาชิก SF Plus โฉมใหม่ รีวอร์ดเยอะแบบ Plus Plus สะสมเพื่อแลกรับรีวอร์ดได้ตั้งแต่หนังเรื่องแรก สะสมได้สูงสุดถึง 100 เรื่อง รับส่วนลดมากขึ้น โดยการ Plus แพ็กเกจตามวัย นักเรียนนักศึกษา ดูหนังเริ่มต้นเพียง 69 บาท SF Plus บัตรเดียวที่ให้คุณดูหนังสุดคุ้ม สมัครฟรี สะสมรีวอร์ดได้ ไม่ต้องจ่ายรายเดือน อยากชวนคุณมา plus กันตั้งแต่วันนี้ พวกเรา plus แล้ว คุณ plus ยัง ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับหนังภาคนี้ ถ้าคุณรักไอ้แมงมุม ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง โจรทะยานกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย